แมตช์ที่คลาสสิกที่สุดของเยอรมันอย่าง Der Klassiker คืออะไรวันนี้มีคำตอบ แต่ในคลิปนี้ผมมีคำถามหนึ่งข้อนะครับผมจะเอาไว้ถามท้ายคลิปกันแล้วกันเนาะและ Der Klassiker มันคืออะไรไม่ต้องรอช้าไปดู ซึ่งมันเป็นบิ๊กแมตช์ของทีมยักษ์ใหญ่ในเยอรมัน สอง ทีมนะครับผมนั่นก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกและส่วนคำว่า Der Klassiker เนี่ยก็เป็นภาษาเยอรมันนะครับผมที่แปลว่าคลาสสิกแบบแมตช์สุดคลาสสิกอะไรแบบเนี้ยนะหรือเทียบง่ายๆกับบ้านเราก็เหมือนศึกแดงเดือดอะแต่คำถามที่มันน่าสนใจคือทำไมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์นมิวนิกถึงเป็นคู่แข่งกันเนาะแต่เดี๋ยวนะตอนนี้ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วทุกคนบุนเดสลีกาก็เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเรา เพราะฉะนั้นแล้วผมอยากให้ทุกคนช่วยกันกดติดตามกดถูกใจเพิ่มรายการโปรดแล้วกดแชร์คลิปนี้หน่อยนะครับผมสปอนเซอร์เขาจะได้ดีใจนะโอเคป่ะแหมโคตรดีใจเลยนะครับผมเอาไปดูกันต่อคือต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าแมตช์ Der Klassiker เนี่ยมันไม่ได้เป็นรูปแบบเดียวกับบิ๊กแมตช์ทีมใหญ่คู่อื่นนะคือความดูเดือดของบิ๊กแมตช์คู่อื่นนะครับผมอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเมืองหรือว่าภูมิศาสตร์ในประเทศมาเกี่ยวข้องแต่ Der Klassiker ไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเยอรมันส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือนะเฮ้ยไกลกันอยู่เด้อคือต้องบอกว่าทั้งสองทีมนี้นะครับผมเจอกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะแต่เริ่มมาเป็นคู่แข่งคู่ฟัดคู่เดือดกันจริงๆเนี่ยในช่วงยุค เก้าสิบ เพราะช่วงนั้นเนี่ยดอร์ทมุนด์ก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์นะครับผมแล้วก็ทำความยิ่งใหญ่เหนือบาเยิร์นมิวนิกได้และนับตั้งแต่วันนั้นก็ทำให้สองทีมนี้กลายมาเป็นคู่แข่งกันจนถึงทุกวันนี้และยังไม่พอนะในปี สองพันสิบสาม เขาได้เจอกันในรอบชิงชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมโคตรมันแต่ในวันนั้นบาเยิร์นมิวนิกก็ชนะไป สองหนึ่ง นะครับผมโอ้โหคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปได้โคตรโหดแต่อดีตก็คืออดีตนะครับผมเรามาอยู่กับปัจจุบันที่เขากำลังจะเจอกันดีกว่าเพราะสองทีมนี้จะเจอกันในคืนวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับผมเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะกับแมตช์สุดคลาสสิกอย่าง Der Klassiker ที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมดูได้ที่ช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก นะอย่าลืมเด้อและขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคืนวันเสาร์ที่ สี่ เที่ยงคืนครึ่งนะหรือว่าเรียกง่ายๆก็เช้าวันอาทิตย์บ้านเราอะเนาะแล้วก็มาถึงคำถามที่ค้างไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมคุณคิดว่า Der Klassiker แมตช์นี้ใครจะชนะระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์นมิวนิกแต่ไม่พอขอยันสกอร์ได้ไหมคิดว่าใครจะชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์มาบอกด้วยนะแล้วผมหวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมและไม่ต้องกลัวทุกคอมเมนต์ของเพื่อนผมอ่านเสมอมีอะไรเพิ่มเติมยังไงเราเพิ่มเติม แมตช์นี้ใครจะชนะ พิมพ์มา